กระบะสี่ประตูยกสูงผ่อนเริ่มต้นหลักพันนะครับกับคันนี้เลยเป็น Mitsubishi Triton นะครับรถปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น เท่านั้นเอง ออกใหม่ป้ายแดงนะครับราคา แปดแสน กว่าบาทเลยวันนี้ราคาดีมากๆนะครับเหลือเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทตลอดทั้งสัญญาน้องให้อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังดูชมนะครับในส่วนตัวคลิปนี้อยู่นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ได้เลยนะครับท้ายคลิปอมมีในส่วนตัวโปรโมชั่นพิเศษพิเศษรอลูกค้าอยู่นะครับ ในส่วนตัวกระจังด้านหน้านะคะลูกค้ากระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับตัดกับตัวรถสีขาวนะครับมาพร้อมกับในส่วนตัวสติกเกอร์นะครับแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกระจังด้านหน้านะครับตัวด้านล่างนะครับแถวทะเบียนรถนะครับจะเป็นกระจังแบบรังผึ้งนะครับสีดำนั่นเองนะครับเดี๋ยวพามาชมในส่วนตัวไฟด้านหน้ากันบ้างไฟด้านหน้านะครับจะได้เป็นแบบไฮโดรเจนนะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะขับขี่นะครับทั้งตอนเช้าตอนกลางคืนนะครับหายห่วงได้แน่นอน มาดูในส่วนตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็กนะครับจัดทรงลงแม็กมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าสีโครเมียมนะครับและสีทาสีดำนะครับตัดกันแบบนี้สวยๆเลย กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้า ชุดแต่งมีมาให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับด้านหลังจะมีในส่วนตัว roll bar แต่งมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมในส่วนตัวภายในรถกันบ้างนะครับว่านะครับคันนี้จะได้อะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนตัวเบาะกันบ้างนะครับเบาะนะครับคันนี้จะได้เป็นตัวเบาะหนังนะครับสีได้เป็นสี two-tone เลยนะครับสองสีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็สีส้มแบบนี้เลยแต่เข็บได้นะครับเป็นสีส้ม นะครับตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นปักผ้านะครับด้วยตัวหนังสือนะครับสีส้มนะครับตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนตัวเบรกมือนะครับก็จะได้ประมาณนี้และก็คันนี้นะครับจะได้เป็นในส่วนตัวเกียร์ธรรมดานะครับไม่ใช่เกียร์ออโต้ ในส่วนตัวหน้าจอแสดงผลนะครับอ่าก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับมามีมาให้ครบครันนะครับไม่ว่าจะฟังวิทยุนะครับเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงนะครับก็สามารถนะครับทำได้เลยนะครับในส่วนตัวแอร์นะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับสามารถปรับได้ด้วยปุ่มตรงนี้เลยนะครับสองปุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับนะครับความเย็นของแอร์หรือจะเป็นในส่วนตัวระดับพัดลมนะครับก็สามารถปรับได้ตามความชอบลูกค้าเลยนะครับ กระจกมองหลังนะครับลูกค้ามีมาให้ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นะครับที่บังแดดนะครับก็มีในสองตัวกระจกมาให้เป็นแบบนี้เลยนะครับทั้งสองฝั่ง ตรงนี้นะครับระหว่างคนขับและคนข้างคนขับนะครับก็จะมีในส่วนตัวช่องนะครับวางขวดน้ำนะครับด้วยกันถึงสองจุดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตัวประตูนะครับอย่างละจุดนะครับรวมกันแล้วสี่จุดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ที่รองแขนแล้วก็ที่เก็บสัมภาระนะครับสามารถเก็บสัมภาระได้จำนวนหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียว ในส่วนตัวเก๊นะครับก็สามารถนะครับเก็บสัมภาระได้จำนวนหนึ่งเลยนะครับลูกค้า นะครับสามารถเก็บเอกสงเอกสารได้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับในส่วนตัวฝั่งคนขับกันบ้างได้ว่าได้อะไรกันบ้างนะครับในส่วนตัวพวงมาลัยนะครับคันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้าฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้สามารถสั่งการด้วยระบบเสียงได้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับอย่างเช่นที่อมแจ้งนะครับว่าเลขไมล์นะครับคันนี้เห็นไหมเอ่ยมันมันเห็นชัดปะ นะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณเลขไมล์สามหมื่นนะครับลูกค้านะครับแล้วก็รถของทางร้านนะครับไม่มีกลับไมล์กรอไมล์แน่นอนนะครับสามารถเช็คกับทางศูนย์ได้เลยนะครับพวงมาลัยนะครับลูกค้าได้เป็นแบบหุ้มหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีปุ่มพุชสตาร์ทมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นกระจกประตูนะครับลูกค้าสามารถปรับได้ทั้งสี่ทิศทางเลยถ้าเป็นในส่วนตัวฝั่งคนขับนะครับ ฟังก์ชันต่างๆด้านล่างนะครับเดี๋ยวอมจะแพนให้ดู นะครับอย่างที่อมบอกนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังสี two-tone สวยๆเลยสีดำส้มและที่สำคัญนะครับคันนี้อยากจะบอกว่าตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยสะดวกสบายนะครับลูกค้าไม่ต้องออกแรงในการปรับเบาะนะครับ เดี๋ยวอมจะพามาชมในส่วนตัวด้านหลังนะครับกันบ้างนะครับว่าขนาดด้านหลังกว้างขวางแค่ไหนนะครับด้านหลังนะครับเช่นเคยนะครับตัวด้านหลังนะครับเบาะจะเป็นเบาะสีเดียวกันนะครับกับคนขับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะครับลูกค้าก็คือเป็นเบาะหนังสีดำส้มนะครับเป็นสีทูโทนนะครับค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีแบบลูกหลานนะครับสามารถจุได้เลยนะครับ สี่ถึงห้า คนเลยนะครับรวมคนขับแล้วนะ นะครับพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลย สำหรับคันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับลูกค้าสามารถคอมเมนต์ไว้ใน ใต้คลิปได้เลยนะครับออกใหม่คันนี้ราคา แปดแสน กว่าบาทเลยนะครับวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน กว่าบาทตลอดทั้งสัญญานะครับอมอยากจะบอกว่านะครับรถของทางร้านไม่มีแบบขั้นบันไดหรือดอกเบี้ยบอลลูนด้วยนะคะลูกค้าผ่อนตลอดทั้งสัญญานะครับและที่สำคัญรถของทางร้านมีประกันศูนย์ให้ด้วยนะครับมีปัญหาอะไรสามารถเข้าศูนย์ใกล้บ้านได้ทุกสาขาเลยแล้วก็ที่สำคัญมีประกันโครงสร้างให้ด้วยว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้พลิกคว่ำกลับไม่แน่นอนถ้ามีทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับเพราะว่ารถของทางร้านมั่นใจมากๆเลยว่าคัดเกรดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยากให้ลูกค้าได้มั่นใจในส่วนตัวรถยนต์ของทางร้านด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากมาทดลองขับนะครับสามารถนะครับทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับสามารถเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สะดวกเข้ามาหน้าร้านนะครับอยากทดลองขับคันนี้ก็สามารถคอมเมนต์แจ้งนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาทดลองขับแล้วก็เดี๋ยวพาชมในส่วนตัวรถนะครับเต็มๆนะครับแบบนี้อีกหนึ่งครั้งสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เป็นเบอร์ของโอมโดยตรงเลยสามารถโทรเข้ามาได้ตลอดเวลาได้เลยนะครับหรือจะเป็นช่องทางบ้านเขียวนะครับลูกค้าสามารถแอดบ้านเขียวเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยที่แอดห้าห้าห้า บี ห้าสามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวสำหรับคลิปหน้าลูกค้าอยากให้โอมรีวิวคันไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ แจ้งใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวตามคำขอลูกค้าได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์แจ้งมาได้เลยนะลูกค้านะครับไว้เจอกันใหม่เป็นคลิปหน้านะครับไว้เจอกันใหม่เป็นคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันเป็นคลิปหน้านะนะครับบ๊ายบายครับ